ครับสวัสดีนะครับ นี่ผมจะมารีวิว จับเสียมหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะต้องให้มันได้แนวดิ่งนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องให้ได้ แนวระดับน้ำนะครับ แนวระนาบคือมันต้องได้กันนะครับ ส่วนมุมสองด้านก็ต้องให้ได้ฉากกันนะครับ มิเนียมมันจะไม่บิด นี่นะครับ จะได้พอดีทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับ ส่วนแนวฉากนะครับ จะลงพอดีเลยนะครับ นี่เพิ่งจับเมื่อกี้นะครับ มันจะได้แนวดิ่งนะครับ วิธีหานะครับด้านใน นี่นะครับใช้ฉากแบบนี้นะครับ อันนี้มัน นี่นะครับ ไม้ชนนะครับหลังฉากเนี่ย นี่ครับเหลี่ยมด้านในก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังฉากนะครับ มันจะพอดีนะครับ นี่ครับ นี่เสร็จไปแล้วนะครับช่องนี้ มันจะได้หมดแล้วครับ ดูนะครับ นะครับ ทั้งเหลี่ยมฝั่งโน้นฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ นี่ทาพอดุลนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่เพิ่งใส่เมื่อกี้นะครับ